สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับใครที่ติดตามทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามกันอยู่ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นที่ฮือฮามากนะคุณผู้ชมซึ่งเหงียนไม่ธรรมดาแล้วนะครับรอฉลองแชมป์ AVC สองพันยี่สิบสาม นะครับชาเลนจ์คัพสองพันยี่สิบสาม ว่างั้นนะสำหรับ เอฟ ซี เขาลุ้น VNL สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็อันดับโลกต้องพุ่งกว่านี้นะครับเขาคอมเมนต์กันอย่างนั้นเลยนะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขามั่นใจทีมชาติเขามากเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะเพราะว่าตอนนี้รั้งอันดับที่ สี่สิบเก้า ของโลกไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามซึ่งชนะรวด สี่ แมตช์เข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับสำหรับรายการ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับโดยที่ที่ไปที่มานะครับของการขึ้นอันดับโลกของเวียดนามก็คือเขาสามารถเอาชนะได้ สี่ แมตช์รวดติดต่อกันเลยนะครับจนเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ สำหรับการเอาชนะนะครับในรอบที่ผ่านมาของเวียดนามก็คือในนัดแรกนะครับเวียดนามเจอกับมองโกเลียในศึก เอ วี ซี Challenge ครับ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งชนะมองโกเลียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับแล้วก็แมตช์ต่อมาเนี่ยนะครับเวียดนามเอาชนะอุซเบกิสถานไปได้อีก สามต่อศูนย์ เซตนะครับแล้วก็แมตช์ที่สามอิหร่าน เวียดนามชนะอิหร่านไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับได้แมตช์ที่สามทีนี้ส่งผลให้เวียดนามเนี่ยได้คะแนนเข้ามาถึง หกสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนนซึ่งเขารั้งอันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลกในวันก่อนนะครับทีนี้เนี่ย ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เวียดนามเอาชนะได้เป็นแมตช์ที่สี่แล้วนะซึ่งเขาเอาชนะไต้หวันได้นะครับเชนนี่ ไทเปเนี่ยนะครับ เอาชนะได้สามเซตรวดอีกแล้วคุณผู้ชมก็คือ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า โอ้โหถือได้ว่าเวียดนามเอาชนะได้ สามต่อศูนย์ เซตทั้งสี่แมตช์รวดเลยนะครับซึ่งทำให้เวียดนามตอนนี้นะคุณผู้ชมรั้งอันดับที่ สี่สิบเก้า ของโลกเลยนะครับโดยที่คะแนนของเวียดนามตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนนนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามขึ้นติดอันดับ ranking ของโลกเลยนะครับก็ขอชื่นชมเวียดนามนะเขาพัฒนาได้มีศักยภาพดีมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามทีนี้รอบรองชนะเลิศวันนี้นะครับ เจอกับอินเดียคุณผู้ชมเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับโดยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากชมสดเนี่ยแอดมินมีชี้ช่องทางชมสดนะครับก็เดี๋ยวแอดมินปักลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปด้านล่างเนี่ยนะครับลองกดเข้าไปดูบางคนก็บอกว่ากดเข้าไปดูแล้วดูได้บางคนก็บอกดูไม่ได้นะทีนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับจะประมาททีมชาติเวียดนามไม่ได้นะครับเขาอาจจะสามารถที่จะทำได้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าฟอร์มตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาสามารถเล่นแทนเกาหลีใต้หรือว่าฝีมือเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับเกาหลีใต้ได้เนี่ยก็คือ ตอนนี้อันดับโลกเวียดนามอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบเก้า ของโลก แล้วเกาหลีใต้อยู่ที่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลกนะครับ ก็คือห่างกันแค่ สิบหก อันดับเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญสำหรับคะแนนของเกาหลีใต้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด คะแนนเนาะตอนนี้นะ แล้วก็เวียดนามมีอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนนนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าห่างกันประมาณ สี่สิบ กว่าคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าถ้าเกิดว่าเวียดนามเนี่ยนะครับ เอาชนะจนเป็นแชมป์ชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม ได้เนี่ย แล้วก็นำไปสู่การแข่งขันรายการ Challenger Cup ต่อไปเนี่ยนะครับ แล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆเนี่ย แอดมินคิดว่าเขาก็น่าจะมีอันดับที่ดีขึ้นนะ ทีเนี้ยมาลองดูตัวแปรในส่วนของการก้าวกระโดดของอันดับนะครับ ใน ranking ของโลกนะครับ ซึ่งเวียดนามเนี่ยขึ้นมาที่สกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของทีมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ขึ้นมา rank ที่ สี่สิบเก้า แล้วก็มีสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด รองลงมาจะเป็นไทเปนะครับ ไต้หวันเนี่ยนะครับ มี หกสิบแปด นะครับ สกอร์ แล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ ห้าสิบสอง แล้วก็จะมีออสเตรเลีย สกอร์ ห้าสิบเก้า ขึ้นมาเป็นอันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลก อันนี้นะครับ เป็นในส่วนของการพัฒนานะครับ ในเรื่องของตำแหน่งอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ที่ก้าวกระโดดเนี่ยถือได้ว่าเวียดนามเนี่ยทำได้ดีกว่าเพื่อนเลยตอนนี้นะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยมาเทียบกันในเอเชียนะครับ ก็ถือได้ว่าเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าเกือบทุกทีมเลยนะ ที่มีการแข่งขันชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเขาเป็นรองเนี่ยเขาเป็นรองคาซัคสถานนะ คาซัคสถานเนี่ยอยู่ที่อันดับ สี่สิบห้า ของโลกนะ แต่ว่าเวียดนามนี่อันดับที่ สี่สิบเก้า ของโลก ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเป็นไทเปไต้หวันเนี่ยนะครับ อยู่อันดับ ห้าสิบสอง ซึ่งเวียดนามก็ดีกว่า แล้วก็ออสเตรเลียอันดับ ห้าสิบสาม เวียดนามก็ดีกว่า ฟิลิปปินส์อันดับที่ ห้าสิบเจ็ด เวียดนามก็ดีกว่า แล้วก็จะมีอินเดียอันดับที่ หกสิบ เวียดนามก็ดีกว่า มองโกเลียอันดับที่ หกสิบเอ็ด อินโดนีเซียอันดับที่ หกสิบสาม ฮ่องกงอันดับที่ หกสิบห้า เวียดนามอันดับที่ สี่สิบเก้า นะคุณผู้ชม ถือได้ว่าเวียดนามเนี่ยนะครับ อันดับโลกดีกว่าเพื่อนเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ เขาพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะ แต่ทีนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันถ้าสมมุติว่าเขาสามารถเข้าสู่ วี เอ็น แอล ได้เนี่ยนะครับ เขาก็จะต้องแข่งกับทีมระดับโลก ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าเขาสามารถที่จะต้านทานในส่วนของทีมระดับโลกได้หรือไม่นะครับ อันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งเนาะ ทีนี้นะครับ สำหรับคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ของคนเวียดนามเนี่ยนะครับ เขาก็ภูมิใจในทีมชาติของตัวเองมากๆเลยนะ แล้วเขาก็ถือได้ว่าคุยโวนะคุณผู้ชม บางคนเนี่ยบอกว่า เวียดนามเนี่ยกำลังจะเข้าสู่เวทีโลกได้อย่างชัดเจนบางคนบอกว่าเราต้องเป็นแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup ให้ได้ในปีนี้แล้วเพื่อที่จะไป VNL สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปบางคนบอกว่าอยากเห็นเวียดนามอันดับโลกพุ่งได้มากกว่านี้บางคนบอกว่า แย่แล้วเกาหลีใต้เวียดนามทำได้ดีขนาดนี้แล้ว บางคนนะครับบอกว่า เรานะครับมีศึกกับ อินเดียในวันนี้แล้วก็น่าจะอินโดนีเซียด้วยรอลุ้นกันบางคนบอกว่าเวียดนามเยี่ยมมากเลย บางคนนะครับบอกว่า เวียดนามทำได้ดีมากในรอบนี้ อ่านี่ก็เป็น คอมเมนต์นะครับจากชาวเวียดนามนะครับที่เชียร์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของเขานะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรับชมการถ่ายทอดสดนะครับแอดมินมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ซึ่งวันนี้ สิบเก้านาฬิกานะ เวียดนามจะเจอกับอินเดียนะครับเขาจะมีการแข่งขันเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าเกิดว่าชนะ รอบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เข้าไปสู่เรื่องของรอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับสำหรับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชาเลนจ์คัพสองพันยี่สิบสาม หรือ AVC สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ทีนี้เป็นคอมเมนต์จากพี่น้องคนไทยนะครับที่ได้ชม แล้วก็ได้ดูข่าวของ วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าเอาใจช่วยเพื่อนเวียดมาเล่น วี เอ็น แอล ด้วยกันคนไทยก็อย่าไปด้อยค่าเขาเมื่อก่อนไทยก็แบบนี้แหละค่อยๆไต่ไปไต่ระดับไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับบางคนบอกว่าขอให้เก่งตลอดค่ะจะได้ไปเวทีโลกกับเขาไม่ต้องพูดให้ไทยอีกนะเพื่อนบ้านอ่ะบางคนบอกว่าเวียดนามไม่ธรรมดาแล้วเขามีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานแต่เป็นความทะเยอทะยานในทางที่ดีแต่น่ากลัวนะหากทีมไหนประมาทเขาไม่เว้นแม้แต่ทีมไทยหากประมาทไม่พัฒนาตนเองคนที่มีความทะเยอทะยานสูงก็จะน่ากลัว บางคนนะครับบอกว่าเฉพาะตัวนักกีฬาไทยกับเวียดนามเนี่ยเขาก็มีสัมพันธ์อันดีต่อกันไทยเคยเล่นลีกเวียดนามเวียดนามเคยเล่นลีกไทยหลายคนเคยเล่นทีมเดียวกันมาก่อนแต่ในส่วนของกองเชียร์หยุมหัวกันขั้นสุดไทยบอกก็ไม่เบาเวียดนามก็ใช่ย่อยอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับจากคอมเมนต์ของคนไทยนะครับก็อยากจะเห็นเวียดนามแหละนะครับเพราะเป็นคนเอเชียด้วยกันก็อยากจะเห็นไปเวทีโลกอีกทีมหนึ่งนะครับก็จะได้ติดตามดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เวียดนามกับเกาหลีใต้นะครับมีประเด็นกันก็คือเกาหลีใต้เนี่ยฟอร์มเขาค่อนข้างแย่นะสำหรับ VNL สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับอันนี้คือยอมรับจริงๆเพราะว่าเขาไม่ชนะซักแมตช์แล้วก็ไม่มีแต้มเลยนะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยอย่างเวียดนามเนี่ยนะครับคือเขาสามารถที่จะชนะได้ตั้งสี่แมตช์รวดแต่ว่าเป็นการชนะในระดับของทีมเอเชียด้วยกันเท่านั้นเพราะยังไม่ได้ถึงขั้นไปแข่งกับเวทีระดับโลกเหมือนเกาหลีใต้ทั้งนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็จะต้องมาดูกันต่อว่า ทีมเวียดนามกับทีมเกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นอย่างไรในอนาคตแอดมินเชื่อว่าจะต้องได้เจอกันในเวทีโลกแน่ๆเพราะว่าเวียดนามเขาก็พัฒนาทีมกันอย่างต่อเนื่องนะครับลีกในบ้านเขาเนี่ยนะครับมีการแข่งขันบ่อยนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเนี่ยแอดมินเคยนะครับไปส่องดูในเพจหรือว่าในส่วนของเว็บไซต์นะครับของเวียดนามเนี่ยเขามีการแข่งขันพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาบ่อยมากเลยนะ ซึ่งแอดมินคิดว่าเนี่ยบางทีเขาเน้นเรื่องกีฬาเนี่ยมากกว่าไทยด้วยซ้ำนะในบางจุดนะในบางชนิดกีฬาเนี่ยบางทีนะเพราะว่าเห็นแข่งขันกันบ่อยมากนะคุณผู้ชมทำให้การกีฬาของเวียดนามเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเริ่มก้าวกระโดดนะครับในส่วนของความสามารถและที่สำคัญเนี่ยนะครับเวียดนามก็ถือว่าทำได้ดีในซีเกมสองพันยี่สิบสามที่กัมพูชาที่ผ่านมาด้วยนะ ทำให้เขาถึงขั้นได้รั้งอันดับที่หนึ่งเจ้าเหรียญทองนะครับถึงจะเป็นเจ้าเหรียญทองในลักษณะที่มีกีฬาพื้นบ้านไปด้วย ไทยเราเนี่ยได้อันดับที่หนึ่งในลักษณะของกีฬาสากลก็จริงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เวียดนามเขาก็ยังสามารถที่จะโกย เหรียญทองได้ถึงขั้นเป็นเจ้าเหรียญทองได้ซึ่งเวียดนามก็ถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของเอเชียนะครับสำหรับในเรื่องของการกีฬาเพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปวอลเลย์บอลแล้วก็ข่าวสารวอลเลย์บอลครับสวัสดีครับ